もしもーし。
เอาละครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Ori and the Blind Forest part ที่ แป๊บนึง part ที่เจ็ดกันแล้วนะครับ โอเค จากคราวที่แล้วที่เรา มาทำไปตรงนี้นะ ช่างเถอะ แล้วตอนนี้เราก็จะไป ตรงฟากนี้ของสะพาน ฮันแน่ หนามดัก เด่นเออ ฉันสงสัยว่าถ้ากลุ่มมันรู้ชะตากรรมของพวกเขา เขาจะให้อภัยพวกเรา ที่มาถึงที่นี่ แต่พวกเขาได้จากไป น่าเศร้า แต่อื่นใด ทำไมไม่ทำทางดีๆ ฮะ ช่วยให้ไป ง่ายๆหน่อยไม่ได้เลย ฮะ ฮะ อ่ะโอเค ก็เมน ก่อนอื่นได้เสียบ อือหือจะไปยังไงเนี่ย ฮัลโหล ชึบชึบชึบฟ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 ึบ แอะ ชึบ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  ร้อนร้อนร้อนโอเคโอเค เซฟไม่ได้ อุ้ยเกือบแล้ว เกือบแล้ว ตัวนี้อะไร ตัวนี้อะไร ตัวนี้ไปไหน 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 อ้า ข้างบน อืม สวัสดีครับ มีอะไรไหม โอเค ขอสำรวจแถวนี้ก่อนนะ เอ้ย มาตก เชื่อปุ๊บ เฮ้ย อะไรเนี่ย ธาตุแห่งลมอยู่ตรงหน้าเรา มันถูกเก็บไว้ใจกลางสถานที่แห่งนี้ เออ โอ้มัน หืม ซากปรักหักพังแห่งนี้เป็นสิ่งที่หลงเหลือจากกูมอน คอยเตือนเราถึงชะตากรรมของพวกเขา การสูญเสียคนที่เขารัก กูโม เป็นคนสุดท้ายของเขา Ori พวกเราควรนำแสงกลับมาเพื่อนีเบลและความทรงจำและความทรงจำของกูมอน พวกเราควรฟื้นฟูธาตุแห่งลม เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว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  ทำอะไรของนายนะ เอาแล้วไง เอาแล้วไง เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเอาเอาแล้วไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห หลบ หืมหืมเอาก่อเรื่องแล้วโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อเรื่อง เออเออเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเดี๋ยว อ่า โอ้กระพิดกระพิด โอ้ ใจเย็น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 พ่อหนุ่ม อ่า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว อ้า อ่ะ อ่ะ เอ้ยนิดเดียว โอ้ ไปดิ โอ้ไปไงอ่ะ งง อ๋อ โอเคโอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลุกดิลุกไอ้ต้นหินทับ อ้าว อ้า เออเอ้ย มาแล้ว มาแล้ว โคโลเน็ตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลังโคโน่เอ้ยลังโคโลเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเรามาแถวเนี้ยไปที่อื่นได้ไหม ไปที่อื่นได้หรือเปล่า คุโรเน็ตเดี๋ยวเดี๋ยวคุโรไม่ไม่เป็นมิตรกับเราไม่ใช่เหรอเอาแล้วคุโรเอาแล้วคุโร สวัสดีครับ เอ้ยไข่คุโร คุโรกับลูกๆอ่า ไปสู่นภาเพื่อหาอาหารให้ลูกให้ลูกลูก หลังจากนั้น ต้นไม้ก็เกิด บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น จึง ทำให้ ลูกๆของเธอตาย เธอจึงโกรธแค้นต้นไม้ และบุกไปทำลายแสง ของเรา เพื่อปกป้องลูกคนสุดท้าย ไข่ฟองสุดท้าย เอาเร็ว โจทย์มา เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  แอก โอ้โห จากเมื่อกี้ เกม หลบหลีกตอนนี้เป็น หลบซ่อน <laughs> เอาเร็วเอาได้ไง เอาไงเดียวคุณเรา ผมว่าผมออกไปไม่น่าจะรอดแล้วไปยังไงอะ ไม่รู้ไม่รู้ด้วย โอ้เดี๋ยวดิ ไปยังไง นี่นี่อย่างนี้ เออเออไม่เห็นไม่เห็น ตาบอดแล้วเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ๊ะไม่เห็น อาเซฟไม่ได้ด้วยเซฟไม่ได้เอาไงดี ก็แก๊กก็แก๊ก ขึ้นไป เอ้ย เอ้ยแน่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  อ๋อ ไปไปหนึ่งหนึ่ง ไปไงอ่ะเดี๋ยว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  อ๋อ เฉยเลย จุบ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 ไม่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  แมป แมปไม่เห็นนะดิ โอ้ยยี่น่ากลัวน่ากลัวมากเลยเอาไงดีเนี่ย ต้องไปไหนเนี่ยไม่บอกด้วยข้างล่างนี่ไม่ยังไม่ได้ไปสำรวจด้วย ว่าต้องหลบตาม ซอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าเดี๋ยว งานเข้าแล้ว ประตูปิดแล้วตอนนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ปุ๊บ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  เฮ้ยพ่อรูปหล่อ ขอยืมเธอหน่อย เขาคอยกระชับ โอ้ยไม่โดน <laughs> ไม่เห็นนะดิเออเห็น ไม่เอ้ยเห็นไม่เห็นเอ้ยเห็นไม่เห็น ลงมาทางนี้ อ้ออะไรไง เอ้ย อ้าไม่ได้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  สรุปหรอ สรุปหรอ เออ ร้อย อันแน่ไม่เห็น ไอ้เห็นอ้าวตอนนี้ไม่เห็น โอเค ค่อยๆไปปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บไม่เห็น ไอ้ลากได้ หลบซ่อนจากสายตา โอเค เออหนึ่งสองสาม เอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันแน่ มาไม่ได้หรอกพ่อหนุ่ม โอเคเราคงเราคงจะรอดจากเธอแล้วตอนนี้ <laughs> เป็นที่รู้แน่ชัดแล้วว่าทำไมเธอถึงตามล่าพวกเราคูโร่ก็แค่กำลังปกป้องลูกของเธอ น่าเศร้าจริงนัก แต่อย่าลืมนะ Ori ธาตุแห่งไฟคือที่สุดท้ายแล้ว เอ้ย ไม่ทัน อ่า Zoro Plus ไปเอา กู้คืนฟื้นฟูซันซันสโตนที่ออโรพาร์ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะกบ นี่แน่ นี่แน่ โอเคขอ save ก่อน นี้เราต้องไปที่ Faro Pass โอเค เดี๋ยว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 ก่อน เรากลับไปแถวนี้ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ไปตรงสำรวจตรงนี้เลย โอเคครับสำหรับ part นี้ผมก็ขอพักไว้ เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ กับ Ori and the Blind Forest เจอกันครับ บ๊ายบาย